แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูผัดกะปิกุ้งสดนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ กินดีมีประโยชน์จริงๆนะคะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ไปทำกินกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ หอมยวนยั่วจิตใจจริงๆค่ะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันเลยนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ กุ้ง <laughs> กุ้งสดๆ ครึ่งกิโลนะคะ วันนี้เราจัดไปนะคะ ล้างกุ้งด้วยเกลือนะคะ เกลือแล้วก็สารส้มนะคะ น้ำส้ม เออ ไม่ใช่ น้ำส้มสายชูนะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ กุ้ง ตัวใสๆ <laughs> กุ้ง กุ้ง กุ้งค่ะ เป็นกุ้ง กุ้ง กุ้ง ตัวใสๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ หลังจากเราแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มาตัดนะคะ ตัดหนวดออกนะคะ แล้วก็ผ่าหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะใช้เป็นทั้งตัวเลยนะคะ เพราะเราอยากกินหัว <laughs> อยากกินหัวกุ้งนะคะ เลยไม่อยากแกะนะคะ นี่นะคะ ตัดหนวดออกค่ะ หนวด หนวด หนวดมันแหลมนะคะ เราไม่ชอบหนวดนะคะ แล้วก็ผ่าหลังนะคะ เอาขี้ตรงเส้นสีดำๆตรงหลังเนี่ยออกนะคะ นี่นะคะ โอ้ย ตัวใหญ่ๆ ขาวๆ อวบๆเลยค่ะ <laughs> ครึ่งกิโลนะคะ นี่นะคะ จัดไปค่ะ ประมาณเท่าไหร่นะ สาม เออ ไม่ใช่ ร้อยห้าสิบนะคะ นี่นะคะ โลละสามร้อยกว่าบาท เขาบอก <laughs> เราจัดมาครึ่งโลนะคะ ประมาณหนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง เอาหนวด เอาอะไรที่มันติดติดอยู่นะคะ เอาออกนะคะ นี่นะคะ จัดเรียงอย่างสวยงาม นอนเรียงเป็นตับเลยค่ะ กุ้งกุ้งกุ้งนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ นี่นะคะ นางเอกของงานก็คือกุ้งนะคะ <laughs> เน้นกุ้งไว้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> เรียงเป็นตับสวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีกุ้งสดครึ่งกิโลนะคะ ใบโหระพาหนึ่งถ้วยเล็กนะคะ น้ำพริกแกง น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็กะปิครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรม น้ำมันพืชนะคะ นี่นะคะ เทน้ำมันพืชใส่กระทะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะได้นะคะ ตามด้วยกะปินะคะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วก็น้ำนะคะ ประมาณ สามสี่ ช้อนนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เพื่อให้น้ำพริกแกงมันนุ่มนะคะ ไม่กระด้างนะคะ นี่นะคะ เวลาผัดมันจะได้นัวนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสเลยค่ะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าโคเรโคเร นี่นะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ อืม ใส่ลงไปเลยค่ะ โคเรโคเร <laughs> หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ สีสันสุดยอดอะค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ อืม อืม เผ็ดได้ใจเลยค่ะ <laughs> แค่นี้ก็เผ็ดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาค่ะ พอแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เอากุ้งกระโดดลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ว้าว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 กุ้งนะคะ เสร็จแล้วเรายังไม่ต้องคนนะคะ ปล่อยให้กุ้งมันสุกก่อนนะคะ กัน กันไม่ให้มันเหม็นคาวนะคะ ไม่ให้มันเกิดคาวกุ้งนะคะ นี่นะคะ ให้มันลงไปอยู่ประมาณสัก สองสาม นาทีนะคะ เพื่อนๆ คิดว่าพอมันจะสุกนะคะ เราก็กลับพลิกข้างนะคะ กลับข้างนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ย กุ้งก็แดง พริกก็แดง <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องนานนะคะ เพราะกุ้งเนี่ยสุกไวนะคะ นี่นะคะ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ เพื่อนๆแวะมาชิมความอร่อยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วจะกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยใบโหระพาเนี่ยนะคะ นี่นะคะ โหระพาก็ไปเด็ดมาจากข้างบ้านนี่นะคะ เด็ดจนจะหมดต้นแล้วค่ะ ออกมาไม่ทันเลย นี่นะคะคลุกเคล้าโคเรโคเรนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะกุ้งอ่ะสุกเร็วนะคะ ถ้าผัดนานอ่ะมันจะเหนียวนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ อืม น่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ กุ้งเป็นกุ้ง <laughs> จะให้กุ้งเป็นอะไรเนาะ นี่นะคะ เพื่อนๆมาหยิบชิมกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ใช้มือจกเลยก็ได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ไม่ได้เอา ไม่ได้เอา เขาเรียกอะไรนะ แกะกุ้งออกนะคะ เปลือกกุ้งเนี่ย เราก็เอาใส่ไว้ด้วย เพื่อให้หัวกุ้งมันอยู่นะคะ เราอยากกินหัวมัน กลัวมันจะเละนะคะ <laughs> ก็เลยแกะแบบนี้นะคะ เป็นตัวตัวน่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ อืม สุดๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเมนูนี้นะคะ ผัดพริกกะปิกุ้งสดนะคะ มากินกันได้เลยค่ะ อร่อยๆ จดสูตรไปทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยใบโหระพานิดนึงนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ดูความอลังการสิคะเพื่อนๆ <laughs> น่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ รสชาติก็จะออกเผ็ดเค็มหวานนะคะ นี่นะคะ หอมกะปิมากๆเลยค่ะ ใส่กะปิลงไปนี่เพิ่มความนัวให้กับอรรถรสของกุ้งนะคะ อร่อยมากๆค่ะ น้ำพริกก็ที่เป็นเยิ้มๆก็คลุกข้าวกินก็อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะสำหรับกุ้งนะคะ ก็จะมีคุณค่าทางสารอาหารมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ เช่นช่วยลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีสารไอโอดีนสูงนะคะ ช่วยควบคุมพลังงานของร่างกายนะคะ ชะลอวัยนะคะ ไม่ให้แก่เร็วนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ใครไม่อยากแก่ก็กินกุ้งนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะคะ ที่เสื่อมสภาพนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กระดูกนะคะ ก็มีธาตุเหล็กด้วยนะคะ ช่วยบำรุงสมองให้ดีขึ้นนะคะ ใครความจำไม่ดีนะคะ กินกุ้งนะคะ ความจำดีนะคะ แล้วก็มีสารที่ต่อต้านไม่ให้ก่อเกิดสารมะเร็งนะคะ ของร่างกายนะคะ นี่นะคะ คุณประโยชน์มากมายเลยค่ะ กุ้งนะคะ หาชมหากินกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ ก็คือผัดกะปิกุ้งสดนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ หวังว่าคงถูกใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ